ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ SKC Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับแมปที่มีชื่อว่า Stand Unknown นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Tanjiro นะครับ ผมเรียกว่า Tanjiro ก็เพราะว่าที่จริงแล้วมันก็คือซามูไรนั่นแหละครับ แต่เป็นซามูไร ที่เป็นที่ใช้ปราณวารีนะครับ เหมือนกับ Tanjiro นั่นเอง นี่เลย นี่ผมก็จะมารีวิวนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ กดคลิกธรรมดานะครับ เป็นการตี สังเกตได้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์น้ำนะครับ เหมือนในเรื่องDemon Slayer เลยนะครับ หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง โอเค ต่อไปนะครับ สกิล E ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม ถ้าเมื่อกี้เห็นไม่เห็นเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะกดอีกรอบหนึ่งนะ แบบนี้เลย เป็น เหมือนเอฟเฟกต์ดาบนะครับ แต่เป็นเอฟเฟกต์ดาบบวกผสมกับน้ำแบบนี้เลย โอเค ต่อไปเป็นสกิล R นะครับ อ๋อ สกิล R เป็นสกิลแทงนะ สกิล R เป็นสกิลแทงนะครับ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อน เดี๋ยวผมจะกดอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้เลย ต่อไปเป็นสกิล T สกิล T อ๋อ สกิล T มันจะเพิ่ม ความเร็วให้กับตัวเรานะครับ แล้วก็จะมีเงา เป็นคล้ายๆร่างแยก ซึ่ง แป๊บเดียวเอง กดแป๊บเดียวเอง cooldown นานใช้ได้เลยนะครับ สกิล T โอเค เดี๋ยวผมจะลองกดอีกรอบนะครับ เผื่อ ดูว่ามัน เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมเห็นไม่ชัด ประมาณนี้เลย เห็นไหม โห เร็วเกินไปหรือเปล่า โอเค ช่างมันเลย ต่อไปนะครับ เป็นสกิล F สกิล F อ๋อ อันนี้เป็นสกิลพุ่งแบบนี้นะครับ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ก็ไกลใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองกดอีกรอบให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะ นี่ครับ มาแล้ว นี่ประมาณนี้เลย โอ้ ไกลอยู่นะ เมื่อกี้ผมยืนประมาณตรงไหนนะ ประมาณนี้เหรอ ประมาณไหนเนี่ย ถึงตรงนี้เลย เก๋ไกลใช้ได้ ต่อไปนะครับเป็นสกิล H นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย อ๋อ อันนี้ อ๋อ สกิลนี้คล้ายๆ สกิล E เลย คล้ายๆแบบนี้เลย แต่เมื่อกี้ถ้าผม สังเกต เห็นนะครับ มันจะเป็นเหมือน หัวมังกรหรือเปล่า เหมือนหรือไม่มันก็ใหญ่ขึ้นนะ โอเค งั้นต่อไปเป็น สกิล C นะครับ สกิล C สกิล C เป็นการพุ่งแบบนี้เลย โอเค ต่อไปเป็นสกิล V สกิล V ก็พุ่งเหมือนกันนะครับ คือมันสามารถพุ่งได้2รอบแหละประมาณนี้ อันนี้ C V เห็นไหม พุ่งไกลมาก ถ้ากดพร้อมกัน โอเค ต่อไปนะครับ เป็น ผมคิดว่ามันเป็นสกิลที่แบบเท่สุดละของ Tanjiro นะ ก็คือสกิลตัว J นะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดให้ดู ประมาณนี้ โอ้ อันนี้มันจะมีการพูดอยู่นะครับ โอ้ เป็นการหมุน หมุนนะครับเป็นการหมุนตัว ก็ประมาณนั้นแหละ คือเวลาผมใช้สกิลเนี้ย ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ผมก็เลยจะไป แบบเขาเรียกอะไร ไปฟิวชั่นกับสกิลอื่น อันนี้เงิน ผมก็จะไปฟิวชั่นประมาณว่า กดสกิล J ไป โอเค กดไปละ แล้วกดตัว T เพิ่มความเท่ให้มันก่อน แล้วก็กดตัว C กับ V เห็นไหม เมื่อกี้เหมือนผมกดสกิล V ช้าไป มันก็เลยไม่ค่อยเท่อะไร อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ น้ำ โอเค นี่คือทั้งหมดของ ทันจิโร่แล้วกันนะ ผมเรียกว่าทันจิโร่แล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม